ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี
Banpong แล้วนะครับช้าอยู่ประมาณ
Banpong โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่
20 นาที เราทำเวลาได้ดี
38 และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 46 ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกและสถานีปาดังเบซาร์จุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะโดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ